ฉันสงสัยมานานว่าเมืองพหุวัฒนธรรมที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร เคยได้ยินแต่มีคนพูดกัน แต่ก็ไม่เคยเข้าใจจริงๆเลยสักที วันนี้ฉันจึงมาหาคำตอบค่ะ และฉันก็ได้เริ่มต้นหาคำตอบที่นี่ เมืองสตูล และนี่คือความประทับใจแรกเมื่อฉันมาถึงที่นี่ นี่คือชุมชนบ้านจีน ซึ่งมีคนจีนอาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีคนมุสลิมอาศัยอยู่ด้วย ฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณลุงคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณลุง พอดีหนูอยากถามว่าคุณลุงอยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วแถวๆเนี้ยเขาเรียกเป็นเมืองอะไรอะคะ
เนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ ถนนสัมพันธ์ตัดประดิษฐ์ซอย 2
อ๋อค่ะ ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนผสมผสานใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะ แล้วหนูอยาก พอดีว่าหนูอะไปศึกษาเกี่ยวกับเมืองของสตูลมาแล้วอะค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเมืองของสตูลเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม คุณลุงมีความสุขไหมคะที่อยู่กับแบบเมืองสตูลเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม
มีความสุขดี
ค่ะ
ไม่มีอะไร อยู่กันมีความสุขอะ คนสตูลอยู่มีความสุข ไม่มีเรื่องต่างๆ
ค่ะ แล้วคุณลุงมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับแบบต่างจังหวัดที่เขามีการแบบทะเลาะกันระหว่างพหุวัฒนธรรมอะคะ
ระหว่างอะไร
แบบระหว่างเหมือนมุสลิมกับต่างศาสนิกอะค่ะ เขามีความบาดหมางกันนะคะ แต่ว่าสตูลของเราเนี่ยเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมอะค่ะ คุณลุงคิดยังไงบ้างคะ
ร่วมกันดีมาก มุสลามก็ดี ใช่ไหม คนสตูลดี อยู่กันดีทั้งหมด
ค่ะ
ไม่มีปัญหา ไม่มีการรบราฆ่าฟัน ไม่มี อยู่กันมีความสุขดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณลุงที่ให้ความ
ต่อมาฉันได้เดินทางไปที่วัด ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดสตูล และประจวบพอดีที่ได้พูดคุยกับพระสงฆ์ท่านหนึ่ง
เจริญพร
พอดีว่าหนูอะค่ะได้มาศึกษาเกี่ยวกับจังหวัดสตูลเรื่องพหุวัฒนธรรมอะค่ะแล้วหนูอะได้ข่าวมาว่าวัดเนี้ยค่ะเป็นวัดแรกของจังหวัดสตูลนะคะแล้วหนูอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของวัดชนาธิปเฉลิมนะคะมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
พอมายุคสมัยของพระยาสมันรัตนบุรี ตรงนี้นะท่านก็รู้อยู่แล้วท่านก็เป็นอิสลามนะเป็นพ่อเมืองในยุคนั้น แล้วก็ ร่วมกับ ชาวบ้านแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยนะก็มีคนจีนและคนอิสลามส่วนมาก แล้วก็ช่วยเหลือกันนะเพื่อเป็นสถานที่ ที่เพื่อใช้ในการ ทำบุญแล้วก็การทำบุญหรือว่าสถานที่ที่ว่าให้รวมใจกันในนี้นะ แล้วก็ให้ชื่อว่าวัดมัมบังนะ
แล้วหนูอยากรู้ว่าพอดีว่าเขาหนูศึกษามาค่ะแล้วก็เขาบอกว่า ภายในวัดนี้ค่ะยังมีโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนป3ใช่ไหมคะ
พสองเทศบาลสอง
ปสอง เทศบาลสองค่ะแล้วในโรงเรียนเนี้ยค่ะก็ยังมี
ใช่
อิสลามแล้วก็ ศาสนาพุทธเรียนอยู่
ใช่ใช่ใช้ร่วมกันมาตั้งแต่เริ่มมีโรงเรียนนั่นแหละนะ
ใช่
จำไม่ได้ว่าเขาจะเริ่มตั้งโรงเรียนเมื่อตอนไหนนะแต่หลวงพ่อเด็กๆก็ยังมีโรงเรียนอยู่แล้วตอนนั้นมีโรงเรียนนี้อยู่แล้ว แล้วก็แต่ก่อนนี้ก็เปิดเป็นกศนการศึกษาผู้ใหญ่สมัยก่อนนะกศนที่อยู่ที่นี่เป็นที่แรกหลังจากนั้นก็จะย้ายไปหลายๆที่ที่เทศบาลก็เป็นกศนเหมือนกันในที่สุดก็กศนก็ไปอยู่ที่กศนปัจจุบัน คลองร้อยนะแล้วก็มีเด็กอิสลามแล้วก็พุทธก็อยู่ด้วยกันเช้าๆนี่จะได้ยินเสียงร้องเพลงชาติพร้อมกัน แล้วก็พอเด็กพุทธก็สวดมนต์เช้า เด็กอิสลามก็ทำพิธีก็เรียกอะไรนะเรียกไม่ถูก
กล่าวดูอา
กล่าวดูอา
เขาเรียก กล่าวดูอาใช่ก็ดูแล้วกลมกลืนกันดีดูคนอยู่ร่วมกันดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่เป็นคุณครูก็จะเป็น อิสลามก็เยอะเหมือนกันนะก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้
ค่ะ
ใช่
หนูขอขอบคุณหลวงพ่อที่ให้คำความรู้วันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องวัฒนาธิปนี้นะคะ
อ่าได้ ใช่ใช่วัฒนาทิพย์เฉลิมนะเจริญพร
พี่มีความคิดเห็นอย่างไรกับสังคมพหุวัฒนธรรมของเมืองสตูลคะ
คือในความคิดเห็นของพี่เนี่ย การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะคือเราได้แลกเปลี่ยน วัฒนธรรมศาสนาเชื้อชาติ เราแลกเปลี่ยนความวิถีชีวิตการเป็นอยู่ ของกันและกัน
แล้ว การเป็นอยู่ยังไงกับสังคมพหุวัฒนธรรม ของเมืองสตูลค่ะ
คือหลักในการที่จะอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมให้มีความสุขเนี่ยนะ สิ่งแรกเลยคือหนึ่ง เราเนี่ยต้องยอมรับในความแตกต่างทางศาสนาหรือเชื้อชาติ หรือวัฒนธรรม ที่เขาเป็น นั่นคือหลักการสำคัญเลยนะในการที่จะอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุข
ฉันเดินทางไปถึงมัสยิดมัมบังในตอนเที่ยงพอดี ซึ่งเป็นเวลาที่คนมุสลิมต้องมาละหมาด ในเมืองสตูลแห่งนี้มีวัดและมัสยิดอยู่ใกล้กัน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมือง หลังจากที่ฉันได้พูดคุยกับพระสงฆ์ที่วัดชนาธิปเฉลิม ทำให้ฉันได้รู้ว่า เมื่อสิ้นเสียงระฆัง เสียงอาซานก็จะเริ่มขึ้น แต่ถ้าหากเสียงอาซานขึ้นก่อน เสียงระฆังก็จะรอจนกว่าเสียงอาซานจะจบลง แล้วเสียงระฆังก็ค่อยดังขึ้น ซึ่งแสดงถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะวันนี้นะคะหนูเนี่ยค่ะมีความรู้ที่อยากจะมาสอบถามอาจารย์นะคะค่ะหนูอยากรู้ว่าอาจารย์นี่ค่ะมีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเมืองพหุวัฒนธรรมของสตูลคะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับ พหุวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ ก็เป็นหลักการนะครับเป็น หลักการก็คือเรื่องของวัฒนธรรมก็คือความหลากหลายนะครับ ความหลากหลายในการสามารถที่จะอยู่ร่วมกันนะครับภายใต้ขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับที่ สามารถที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับในอยู่สตูลเนี่ย ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็มีในเรื่องของพหุวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ ได้ เป็นมาอย่างช้านานนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มีความ นะครับมีความสวยงามนะครับตามหลักการในเรื่องของการเป็นอยู่แต่เบื้องต้นเนี่ยครูอยากจะ พูดถึงในเรื่องของหลักการพหุวัฒนธรรมของอิสลามนะครับ หลักการก็มาจากอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานนะครับบอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮันนาสอินนาคอลักนากุมมินซะกะรินเอาอุนซะวะอุนซะวะญะอัลนากุมชุอูบะวะกะบาอิละลิตะอารฟูอินนะอักรมะกุมอินนัลลอฮิอัตกากุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า โอ้บรรดามนุษยชาติทั้งหลายแท้จริงแล้วพระองค์นั้นได้สร้างสู่เจ้ามานะครับมาจากเผ่าพันธุ์ที่มีความหลากหลาย นะครับเผ่าพันธุ์ที่มีความหลากหลายเพื่อเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะได้รู้จักกัน เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับพหุวัฒนธรรมเนี่ยก็คือว่า เราจะต้องเข้าใจยอมรับก่อนว่าทุกคนมนุษย์นั้นมาจากเป็นพี่น้องกันมาจาก พ่อคนเดียวกันแต่ว่ามีความแตกต่างมีความหลากหลาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องยอมรับซึ่งกันและกัน ยอมรับและก็สามารถที่จะอยู่ร่วมได้และสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเรียนรู้ จังหวัดสตูลเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่คิดว่าพหุวัฒนธรรมเนี่ยนะครับมีความสดใสสวยงามแล้วก็เป็นสิ่งที่เพราะว่าในจังหวัดสตูลเนี่ยนะครับมีความสงบนะครับตามสงบเป็นจังหวัดที่ว่าไม่มีอะไรที่ว่ามีปัญหา ฉะนั้นในส่วนนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คิดว่าจะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะครับที่ดี
ค่ะแล้วอาจารย์นะคะมีหลักการเป็นอยู่ยังไงคะเกี่ยวกับสังคมพหุวัฒนธรรมของเมืองสตูลค่ะหลักการเป็นอยู่อะ
หลักการเป็นอยู่ก็คือว่าในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยประการแรกคือเราต้องยืนหยัดอันดับแรกก่อนนะครับยืนหยัดนะครับตามหลักการอิสลาม นะครับละกุมดีนะกุมวะลียดีนนะครับศาสนาในแต่ละศาสนานั้นก็แต่ละคนก็มีศาสนาแต่ว่าการอยู่ร่วมนะครับก็คือความเป็นมนุษยธรรมนะครับการอยู่ร่วมความเป็นมนุษย์ ความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นมนุษย์นะครับ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับในจังหวัดสตูลเนี่ยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องถ้ามีพี่น้องของพุทธคงจะรู้จักนะครับเกิดปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือเราก็ ต้องให้ความช่วยเหลือไม่เกี่ยวว่าเป็นพุทธหรือเป็นมุสลิมเมื่อเขามีความต้องการช่วยเหลือเราก็สามารถจะช่วยเหลือได้ นะครับแล้วก็เราก็จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับจะต้องไม่แบ่งว่านะครับ เขาเรียกว่าไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับจะต้อง ร่วมรักสามัคคีซึ่งกันและกัน
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ความรู้แล้วก็หลักการเป็นอยู่ของคนสตูลนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วสุดท้ายฉันก็ได้เข้าใจแล้วว่า เมืองพหุวัฒนธรรมแท้จริงมันเป็นอย่างไร แท้จริงแล้ว เมืองพหุวัฒนธรรมคือเมืองที่ต่างคนต่างศาสนิกมาอาศัยอยู่ร่วมกันโดยที่ต่างคนต่างพยายามเข้าหากัน ต่างพยายามเข้าใจกันนั่นเอง